สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาขายหน่อกล้วยนากนะคะ หน่อกล้วยนากหน่อละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะใครที่สนใจหน่อกล้วยนากนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อมาได้เลยนะคะทางสวนของเรานะคะก็มีหน่อกล้วยนะคะหน่อกล้วยนากจำหน่ายนะคะ อยู่ที่หน่อละสามร้อยห้าสิบ บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ออกลูกเยอะมากเลยนะคะเห็นไหมคะ ข้างใต้นี่ลูกของเขานะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เพิ่งเอามาปลูกได้ไม่นานนะคะนี่ ออกลูกมากแล้วนะคะ สำหรับท่านที่อยากได้หน่อกล้วยนากนะคะกล้วยนากเป็นกล้วยมงคลอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สาม แปด เจ็ด สอง สี่ นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มานะคะก็คือ toom underscore kok นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะสั่งซื้อกล้วยนากไปปลูก นะคะหน่อละสามร้อยห้าสิบ บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ